บรรยากาศมืดครึ้ม ความอันตรายในความมืด มีสิ่งที่อันตรายรอตุยตูดมึง สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่เกม Outlast นะครับ สั้นๆ ง่ายๆครับ เกมผีและโรคจิตไล่กระทืบมึงครับนะสั้นสุดละที่กูจะนิยามให้ได้ ผมก็จะมาเริ่มเกมใหม่เลยแล้วกันนะครับ เลือกเป็น บ้าคลั่งไป คุณบ้าไปแล้วกันเหรอ โหมดบ้าคลั่งเนี่ยจะนำเสนอประสบการณ์ที่คุณเนี่ยจะหัวใจวายตายห่านะครับ ความยากระดับสูงสุดไม่มีจุด checkpoint หากคุณตายคุณจะกลับไปเริ่มใหม่ พร้อมจะทุกข์ทรมานแล้วหรือยัง แน่นอนครับว่า แหมไม่ครับไอสัตว์ความยากฝันร้ายแล้วกัน เนื้อหาภายในเกม Outlast เต็มไปด้วยความรุนแรงเลือด เนื้อหาทางเพศและคำหยาบคาย ไม่เหมาะสำหรับเด็กกระโปรงที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แต่ถ้ามึงเป็นเด็กกระโปรงที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี แล้วถ้ามึงอยากดู แล้วมึงแยกแยะออกเป็น มึงก็ดูไปเถอะ ฟิวคุณจะได้รับบทเป็นไมค์อัพเชอร์นักข่าวผู้มีนิสัยชอบสืบสวนเรื่องราวสยองขวัญแบบเจาะลึกด้วยความชอบเสี่ยงในการขุดค้นข้อมูลที่นักข่าวอื่นเขาไม่กล้าทำกัน ก็คือเขาไม่ทำกันไหนสักคุณจะได้ค้นหาความลับอันดำมืดหน้าใจกลางสถาบันจิตเวชเมาแมชชีนคุณไม่ใช่นักสู้จงเอาชีวิตรอดตราบเท่าที่คุณดิ้นรนได้ ก็ไม่สู้อะแต่กูก็สู้ชีวิตอยู่ บันทึกทุกอย่างที่พบเห็นในการค้นหาความจริง ท่ามกลางความสยองขวัญของเมาส์แมชชีนและนำมาเปิดเผยให้โลกได้รับรู้ คุณมีทางเลือกเพียงแค่วิ่งหนี หลบซ่อนและยอมตาย
Agriculture Commissioner Salazar
ซันสลา เจ้าหน้าที่กรมวิชา
said changing weather patterns were to blame for livestock activity.
การเกษตร แจ้งว่าการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศครับ
Urged ranchers and breeders
ไอ้ที่มาแมวไวไง อ่าน ไม่ทันขอ
seminar on Beulah Avenue in Pueblo,
ณตอน นี้เวลาจะแบบอ่าน เอาแล้วกันพุ่งพุ่งงานแล้วนะ
and if you're out late tonight, you may see some low-flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
อันเนี้ย
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs. But do keep all pets and children indoors.
ผมคือไมค์อัพเชอร์ครับ ผมกำลังมาทำข่าวที่นี่ ดีสินะ บริสสถาบันเมาส์แมชชีนเนี่ย มา ตอนนี้ผมขับรถมา ที่สถาบันจิตเวชแล้ว ขออนุญาตจอดแป๊บนึงนะฮะ โอเค จอดนี้ ทำไมไม่ค่อยพักเครื่องวะเฮียจะได้ช่วงดวงนี้จะได้ดีกว่านี้ โอเค เอกสาร สิบเจ็ด กันยายน สองพันสิบสาม จากผู้ใช้อีเมลท่านหนึ่ง ถึง My Subture หัวข้อ คำแนะนำพฤติกรรมผิดกฎหมายในระบบจิตเวชของ เมอร์ออฟ คุณไม่รู้จักผมหรอก เข้าเรื่องเลยละกัน เพราะพวกเขาอาจจะจับตาดูอยู่ ผมทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาซอฟต์แวร์ในแลบจิตเวชของ เมอร์ออฟ ทำได้สองอาทิตย์แล้ว ตอนนี้ร่างกายผมแทบจะแตกเป็นเสี่ยงๆ แต่เอาเถอะ ช่างพวกแม่งเลยละกัน เกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นที่นั่น ผมไม่เข้าใจ และแทบไม่เชื่อสิ่งที่ตัวเองเห็น ที่นี่พวกหมอพากันพูดถึงการรักษาด้วยความฝันแบบหลับลึก มีหลายคนถูกทำร้าย และเมอร์ออฟทำเงินจากจุดนั้น เรื่องพวกนี้ต้องแฉให้โลกรู้ โอเค ขอบคุณมากน้องชาย แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเจ้าคือใคร แต่ก็ช่วยข้าได้เยอะมาก โอเค กล้องเว็บแคม ไม่ใช่กล้องเว็บแคม กล้องกล้องวิดีโอนี่แหละ โอเค อันนี้อินฟราเรดโอเค มา ถึงเวลาของข้าแล้ว ข้าคือไมค์ซับเชอร์ ข้าอยากมาเปิดโปงที่นี่ เป้าหมายอัปเดตข้อมูลของคุณกดแท็บ โอเค เป็นสอน กดแท็บมีโน้ต มีเอกสาร โอเค โอเค คอมพิวเตอร์ใช้ไม่ได้ แหม ปิดให้เลยนะ ไอ้เหี้ยกะไม่ให้ออก อะไรเงี้ย อะไรเปิดไม่ได้ ประตูนี้นะถูกแล้ว อืม กดค้างเพื่อเปิด ยกกล้อง เหตุการณ์ บันทึกเหตุการณ์ กดตัว เอ็น ดูเพื่ออ่านโน้ต โอเค ผมรู้สึกเหมือนจะไม่สบาย เพียงแค่มองมาที่แห่งนี้ สถาบันจิตเวชเมาแมชชีน เคยถูกสั่งปิดเพราะเรื่องอื้อฉาวและการทดลองลับของรัฐบาลเมื่อปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ที่นี่กลับมาเปิดอีกครั้งในชื่อสถาบันจิตเวชเมอร์ออฟ เมื่อปี สองพันเก้า ในนามขององค์กรการกุศล สัญญาณมือถือไม่มีในรัศมีหนึ่งไมล์รอบที่นี่ แต่ดูเหมือนจะถูกบล็อกด้วยสัญญาณมากกว่าที่จะอับสัญญาณ เมอร์ออฟ คอร์ปอเรชั่น มีประวัติยาวเป็นหางว่าวเรื่องของการปลอมแปลงผลกำไรให้ดูเหมือนเป็นการกุศล แต่มันไม่ใช่กับแผ่นดินอเมริกา ไม่ว่าพวกเราจะคิดยังไง คงไม่ใช่เรื่องเล็กๆแน่ และเรื่องที่ว่าจะทำให้พวกเวรนี่พังพินาศอย่างแน่นอน โอเค บันทึกเหตุการณ์ลงโน้ต กดกล้อง เฮ้ย เปิดไฟ ใครน่ะ เฮ้ย มันหนีไปแล้ว แปลว่ามีคนอยู่ โอเค เปิดหน่อยครับ ผมมาทำข่าว เปิดนะครับ โอเคครับ ไม่เปิด เข้าทางไหนได้บ้าง โอเค ไม่ได้ อันนั้นล่ะ ทางนี้ก็ไม่ได้ ล็อก อืม ฝันน่านั่งรถกลับบ้านได้ไหมครับ ผมไม่อยากทำข่าวแล้ว ขี้เกียจ อยากไปนอนเล่นเกมอยู่บ้านครับ โอเค ก็แปลว่าต้องไปนี่ โอเค ก็ไป แปลว่าเรามาถูกทางละโอเค เปิดนะครับไม่เปิดอีก อืม ใช้งานกล้องเพื่อซูม มองขึ้นมองลง อ่ะก็แปลว่าเราต้องเข้าขึ้นทางนั้นแหละมันไม่มีทางอื่นแล้วมั้ง ใช่ไหมมันไม่มีทางอื่นแล้วโอเคเราต้องปีนนี้ขึ้นไป โอเค โอเค กระโดดอ๋อ spacebar กระโดด กระโดดขึ้น โอเค ขึ้นไปจะเจออะไรไหมครับเนี่ย เอ้าอยู่ดีก็ไฟก็ขาด โอเคครับ ไม่มีอะไรใช่ไหม โอเคไม่น่ามีอะไร กดค้างเพื่อเปิด โอเคเปิดเบาๆเปิดเบาๆโอเค ไม่น่ามีอะไรเนาะ โอ้ยสัตว์ หัวใจวายพอดีเฮีย โอเคครับไปไปต่อ เอ สองหนึ่งหก ขออนุญาตเข้านะครับ อะไรเอ่ยแบตเตอรี่ อ๋อเป็นแบตสำหรับกล้องเติมด้วยกดการตัวตาโอเคมันมีแบตหมด ก็คงต้องประหยัดแบตหน่อย โอเคปิดกันปิด กูจะปิดครับกูจะปิดเออ ไอ้เฮียกูจะติดเบาๆก็ไม่ให้กูปิดเบาๆเนาะไอ้เฮีย โอเคเก็บเอกสารมา กด J เพื่อเปิดเอกสาร โอเค ระบบจิตเวชเมอร์ออฟโครงการวอลไรเดอร์บริษัทเมาส์แมชชีนหมายเลขเคสหนึ่งเจ็ดสี่ชื่อย่อคนไข้บิลลี่วันที่รักษา สิบสี่ ตุลา สองพันสิบสอง รับการรักษาครั้งแรก สิบสอง กันยายน สองพันเก้า อายุ สิบเก้า ปีเพศชายหมอประจำเคส ดอกเตอร์คาร์ ฮูสตัน สถานะการบำบัดผู้ป่วยอ้างว่าสามารถรับรู้ได้อย่างชัดเจนในสภาวะความฝัน เครื่องโมเฟเจนิกสามารถเก็บข้อมูลนี้ได้อย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนสามารถเริ่มขั้นตอนที่สี่ได้ต่อตามกำหนดผลการวินิจฉัยผลการทางเดินหายใจไม่พบสารตกค้างในหลอดลมแต่ทว่าเครื่องปั่นแยกเม็ดเลือดแดงล้มเหลวอีกครั้งในการแยกเม็ดเลือดแดงจุดนี้น่าเป็นห่วงอย่างยิ่งผลการสแกนพบว่ามีการกรอกตาช้าสลับเร็วระหว่างที่หลับ ทว่าในช่วงที่ไม่มีการกรอกตาพบว่าคนไข้หัวเราะออกมา บันทึกการสัมภาษณ์ บิลลี่ถามถึงคดีที่แม่ของเขาฟ้องร้องเมอร์ออฟสถานปันจิตเวช นี่แสดงว่าต้องมีการฝ่าฝืนการรักษาความปลอดภัย แม้ว่าบิลลี่จะอ้างว่ารู้เรื่องนี้ผ่านความฝันของดรเทเกอร์ หมายเหตุในรายชื่อเจ้าหน้าที่ของบริษัทมีเพียงเทเกอร์เพียงคนเดียวคือริชาร์ดเทเกอร์ผู้บริหารจาก เอ็ม อาร์ ดี ทั้งนี้คำสั่งทั้งหมดของเจ้าหน้าที่ที่รักษาความปลอดภัยจะต้องถูกตรวจสอบและปรับปรุงความปลอดภัยของกล้องวงจรปิดรวมทั้งให้มีการวิเคราะห์เชิงไบโอเมตริกโครงการวอลไรเดอร์ระบบจิตเวชเมอร์ออฟบริษัทเมาส์แมชชีน อ่าโอเค เข้าใจละ ไฟมันกระพริบหน้าห้องกูไอสัตว์ อืมแปลกๆนะแปลกๆนะ รู้สึกแปลกๆนะ โอ้ยปิดประตูใส่เฉยเลยเขินเหรอ เปิดให้ไอหน่อยได้ไหมยูเขินทำไม อืม เหมือนจะต้องปีนขึ้นไป กด spacebar ปีนขึ้นช่องแอร์ โอเค วัยรุ่นผีช่องแอร์วะ เออ มาละกำลัง save เกม อืม library ห้องสมุด หนึ่งโอ้ย โอ้ยเช็ด อย่านะ มืดตึ๊ดเลยสัตว์ โอ้ยเฮีย ไปห้อยอะไรตรงนั้นนะลูก ห้องสมุด โอ้ย เออ อืมเออ
They killed us.
พวกมันฆ่าเรา มันหลุดออกมาแล้วพวกกลายพันธุ์
The variants. You can't
ไม่มีทางเราไม่มีทางสู้มันได้
You have to
นายจะต้องหาที่ซ่อนโอ้
Can't unlock the
ประตูหลัก ต้องปลดล็อกที่ห้องรักษาความปลอดภัย เออ เอยเออเออ เออ
You have to get the
นายจะต้องรีบหนีออกจากที่นี่ซะ
terrible place.
รีบหนีไป โอเคเพื่อนได้เลย ฉันจะหนี ผมไม่อยู่ละเป็นกูไม่อยู่มาอย่าดื้อนะ ฟัก ใครนะ ใครน่ะ คุณคือใคร ชิบหายละ ต้องรีบหนี พี่ครับพี่พี่ปล่อยผมโอ้ยโอ้ยปล่อยจริงด้วยไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ยปล่อยมาล่วงด้านล่างเลยสัตว์ โอ้ย โอ้ยฉันตายหรือยัง
And who are you?
และนี่เธอคือใครกันล่ะนี่ โอ้ย โอ้ย
I...
อ๋อ พ่อรู้แล้ว
Merciful God, you have sent me an apostle.
พระเจ้าทรงเมตตา ส่งลูกมาเป็นสาวกของพ่อสินะ
Guard your life, son.
จงรักษาชีวิต ลูกให้ดี
You have a calling.
เจ้ามีหน้าที่ต้องทำแล้ว